เอาละครับวันนี้เราอยู่กันที่ นี่เลยสวนสาธารณะเราพาเจ้า ม้าเจ้าช้างนะฮะแล้วก็เจ้าไดโนเสาร์ของเรามาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนี่สนาม เอาไว้สำหรับวิ่งนะฮะมีคนวิ่งอยู่ก็พาเจ้าช้าง เจ้าม้ามาวิ่ง ริม ถนนนี่เปิดก่อนเปิดตรงไหนนะเปิดตรงนี้นี่ อ้าวไปเลย เจ้าม้าไปก่อนแล้วกัน เจ้าม้าแล้วก็ตามด้วยเจ้าช้างโอ้โหขาสับขาไวมาก ไปเลยนี่วิ่งเลยวิ่งรอบสนามนี่เลยสนามใหญ่ๆไปเลยนี่ แล้วก็เจ้าช้างอีกตัว อ่าไป แล้วก็ตามด้วยเจ้าช้างน้อยของเรานะครับ ไปเลยเย่ออกกำลังกายกันเลย เฮ้ยเจ้าม้าเจ้าขี้เกียจเจ้านอนหงายท้องไปเลยนะ ไปเลย โอ้สงสัยเจ้าม้าวิ่งไม่ไหวอ่ะขาไม่ดีเปล่าเราอ่ะดูดิดูดิดูดิขากระเพกกระเพกกระเพก เออไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตัวหนึ่ง ไปคนละทางแล้วทำไมไม่ไปทางเดียวกัน ยืนนิ่งซะแล้วเจ้าช้างน้อยออกไปไหนไปไหน ไปทางเดียวกันเลยไป มาแล้วมาแล้วไปแล้ว แต่ ฮิฮิกลบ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 ไปเลยไปเลย พวกเราวิ่งวิ่งอ้าววิ่งออกกำลังกายเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไปไหน ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ถนน วิ่งเหนื่อยกันหรือยัง ไปงั้นกลับบ้านกันดีกว่า โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้เจอ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันอีกนะครับสวัสดีครับ